ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แต่งเป็นแม่ผึ้ง เพชร พุ่มพวง แต่งกายชุดลายเสือ ถือไมค์ร้องเพลง เป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ เหมือนเรากับคนเดียวกัน เพชร พุ่มพวง แต่งกายชุดลายเสือ ถือไมค์ร้องเพลง cover เป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ แฟนเพลงชื่นชม บอกเหมือนมาก เหมือนราวกับเป็นคนเดียวกันสำหรับเพชร พุ่มพวง หรือภควัฒน์ พิสิทธิ์ วุฒิรัตน์ ลูกชายของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ หรือแม่ผึ้ง หลังลูกชายทุ่มทุน แต่งกายเป็นคุณแม่ ในชุดลายเสือดาว แถมมีพวงมาลัยคล้องคอ และถือไมค์ให้แฟนเพลงหลายคนหายคิดถึงแม่ผึ้ง โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพลงในเพจ Facebook ส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่า 555 ผึ้งมาแล้ว ผึ้งลืมแว็กขนหน้าอกจ้า 555 ท่ามกลางแฟนเพลงที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม บอกในทิศทางเดียวกันว่าเหมือนมาก สำหรับเพชร พุ่มพวง หรือภควัฒน์ พิสิทธิ์ วุฒิรัตน์ ลูกชายของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ หรือแม่ผึ้ง เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2530 ปัจจุบันอายุ 35 ปี เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2565 เป็นวันครบรอบพุ่มพวงดวงจันทร์ 30 ปี เคยให้สัมภาษณ์พร้อมคุณพ่อว่า ชื่นใจขอบคุณแฟนๆ ที่คิดถึงและรักแม่ผึ้ง บอกแม่เหมือนทุกปี ยังรักและคิดถึง ตรงๆ บอกเรื่องป๋ามีสุขภาพแข็งแรง อยู่กันนานๆ เรื่องนั้นเน้นหลักๆ เสื้อตัวนี้ที่ใส่มานั้นคือ เสื้อที่แม่ผึ้งซื้อให้ก่อนเสียชีวิต เมื่อคืนที่ผ่านมาฝันดี ฝันว่าลูกชายเติบโตแข็งแกร่ง ตอนนี้ร้องเพลงดีขึ้นเยอะมาก อธิษฐานให้ลูก เชื่อว่าแม่ผึ้งได้ดูแล เรื่องวัดภาษี ปีนี้ให้เพชรเขาดูแล พ่อปล่อยวางให้เขา เพราะพ่ออายุเยอะขึ้น ทุกปีพ่อต้องตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงแม่ ปีนี้ก็ต้องสื่อบอกว่าให้ดูแลลูก ให้ดูแลพ่อเอง ปีนี้ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี อยากให้ดูแลลูกให้ดี นั่นคือสิ่งที่พูดกับแม่ผึ้ง ความเชื่อเรื่องเลข เกลี้ยงแผง เพราะครบรอบ 30 ปี ส่วนตัวล้วงไหจับเลขก็กดดันนะ แต่ก็ต้องทำตามธรรมเนียม เพื่อแฟนๆจะได้ลุ้นกัน เพื่อเขาจะได้โชคดี ถ้าวันเกิดแม่ผึ้งยังอยู่ ปีนี้ 2565 ก็น่าจะ 61 ปี เพราะแม่เกิด 2505 ส่วนตัวเพชรเอง อายุ 35 แล้ว ส่วนตัวเรื่องเลขที่จับได้นั้น มองว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่จับขึ้นมาได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ในฐานะเป็นลูกแม่ผึ้ง ภูมิใจที่เป็นลูกและแฟนๆ รวมถึงคนในวงการบันเทิง ยังคงรักและคิดถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ สำหรับปีหน้าครบ 31 ปีพุ่มพวง นั้นก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้น เพราะตนเองได้เข้ามาดูแลเอง ทั้งนี้เพชร พุ่มพวงจะมาร่วมงานประกาศรางวัล คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2565 นี้ด้วย ในฐานะผู้เชิญรางวัล โดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 29 กันยายน 65 ณ โรงละคร เคแบงก์ สยามพิฆเนศ สยามสแควร์วัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ